เย้ ไฟดับ
เธอจะดีใจอย่างเจ้าโล
ก็ไฟดับ บ่มีไฟ บ่มีแอร์ ก็บ่มีเฮียน
ไผบอกว่าไฟดับแล้วเฮียนบ่ได้
เอ้า อากาศร้อนแบบนี้ไม่มีแอร์เรียนไม่ได้หรอกค่ะครู
บ่ต้องอู้นักกันแล้วจดบนกระดาน
ค่ะ
ฮ่าบ่มีแอร์ตายแน่ๆ ฮั่นว่าแล้ว
ฉุกเฉินจะอี้ต้อง GQEasy นุ่มสบายยับยั้งสาบเหงื่อ กระชับบ่ต้องกลัวเหม็นอับ กระชับยับยั้งสาบเหงื่อแห้งเย็นสบายยังคือบ่เหม็นเหงื่อแล้ว
โอ้อย่างคือเลยครับครู
สะดวกแต๊ๆเลยหาซื้อง่ายๆมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่น
สุดยอดบอกก้อยเต้
เหลือเธอคนเดียวเนาะเจ้าโลมาเฮียนกันต่อผลการเฮียนเทอมนี้ออกแล้วเนอะกวินได้เกรดสามแก้วตาเกรดสองอรพินเกรดหนึ่งและก็เธอโจโล
โจโลจะได้เกรดศูนย์เหรอ
ปากเสีย
โจโลได้เกรดสี่
เย้
ได้ไงอะโจโล
ก็เพราะว่ามันง่ายๆ easy easy เหมือนกับ GQEasy ที่ซื้อง่ายสะดวก เสื้อเปื้อนเหม็นเมื่อใดก็ซื้อได้เลย มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่น